สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาเจอกันนะคะ วันนี้ May จะมาแกะกล่องนะคะ งานของค่าย Iron Studio นะคะ ก็คือเป็นงาน Wonder Woman นะคะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู แปดสี่ นะคะ ตัวนี้ก็จริงๆส่วนตัวแล้ว May เป็นคนที่ชอบ Wonder Woman มาตั้งนานแล้วนะคะ ก็เอ่อแต่ว่าเพิ่งจะมาซื้องานสเกลก็ปีนี้นี่เองนะคะ เพราะว่าไปป้ายยาตัวเองด้วยการไปดูหนังมานั่นเองนะคะ ก็มาค่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน อันนี้เป็นงานสเกลที่น่าจะสวยแล้วก็ถูกใจหลายๆคนนะนะคะ เดี๋ยวมาดูภายนอกกล่องน้ำตาลก่อนนะคะ อันนี้เป็นของค่าย Iron Studio นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะนะคะ ก็เวลาที่เรา pre-order หรือสั่งมานะคะ เราก็จะได้กล่องน้ำตาลมาแบบนี้นะคะ บางร้านก็ไม่ให้นะ แล้วแต่ อืม กล่องน้ำ กล่องน้ำตาลไม่มีอะไร มีคุณค่าทางจิตใจเท่านั้นเองนะคะก็จัดตัวนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะก็มีงานที่เป็นงานสเกลแบบนี้อีกค่อนข้างหลายงานเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะออกปีหน้าแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ใครจะไปรอไหว จัดตัวนี้ก่อนละกันนะคะ ก็พอแกะกล่องน้ำตาลออกมาวืบ สีชมพูเลยอ่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวแกะออกมาเลย ว้าว ว้าว วืบ นี่ค่ะ แม่มานะคะ อันนี้ก็เป็นโลโก้มาเลยนะคะ เป็นงานสเกล หนึ่งทับสิบ นะคะ ด้านข้างกล่อง นี่ Iron Studio ด้านหลังของกล่อง กล่องใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย เพราะว่า แอบซื้อมาแหละ แอบที่บ้านซื้อมา ผู้หญิงอะไรเล่น figure scale อย่างโหด เออนะคะ นี่ อันนี้คือส่วนปีกนะคะ ปีกก็เป็นสีทองเมทัลลิกนะคะ ที่สวยมากนะคะ อันนี้เป็นเบสนะคะ เบสนี่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ หนักโลกว่าก็ตรงเบสนี่แหละนะคะ เพราะว่าจะต้องมีน้ำหนัก เพราะว่าน้องต้องมาเกาะอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะคะก่อน เนี่ยค่ะ ที่เป็นรูตรงนี้เห็นไหมคะ ก็เดี๋ยว Wonder Woman นะคะ จะต้องมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่ท้ายเบสนะคะ เขาก็จะเขียนว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู แปดสี่ นะคะ Wonder Woman ของค่าย Iron Studio นะคะ อืม แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น ส่วน ลำตัวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ สีทองเมทัลลิกเนี่ย ถ้าดูจากแบบไม่ผ่านกล้องนะ สีสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ท่ายืนของ Wonder Woman เนี่ย เป็นโพสที่ สวยมากนะคะ ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวก็สำหรับจุบเข้ากับตัวปีกของเขานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะจุบเข้ากับที่เบสนะคะ อือฮึก็เดี๋ยวเมย์ ก็จะมาลองใส่แบบนี้นะคะ ดึกๆ ค่ะ ก็เข้าไปแล้วนะคะ อันดับถัดไป ก็จะเป็นหัวนะคะ หัวเนี่ย ได้มาสองหัวนะคะ ก็อันแรกเป็นแบบที่เป็นชุดเกราะสีทองเนาะ ชุดเกราะสีทองก็จะนี่เป็นหัวแบบนี้ เขาทำสีทองออกมาได้สวยมากเลยนะคะ คือเป็นสีที่แบบโอเค แล้วก็หน้า หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยว เมย์จะซูมให้ดูหน้าชัดๆนะคะ เมย์อะตอนแรกอะงานของ Iron Studio เมย์ตัดสินใจนานมากเลยนะว่าจะซื้อดีหรือเปล่า เพราะว่า หน้าของงานสเกลวันนี้ไม่ได้เหมือนเกลกระดอทแบบเป๊ะๆอะไม่เหมือนของ Hot Toys หรือของ อ่าค่ายอื่นๆที่เมย์เล็งเอาไว้นะคะ แต่ว่า ในที่สุดเมย์ก็ตัดสินใจซื้อเพราะว่าแบบ ภาพรวมของเขาอะ สวยมากนะคะ สวยจนแบบเฮ้ยต้องมีแหละ ถ้าชอบก็ต้องมีแหละนะ ก็เลยซื้อมา แล้วก็ หัวอีกอันนึงนะคะ ก็เป็นแบบที่ไม่ได้ใส่ ตัวหมวกอะ ไม่ได้ใส่ชุดเกราะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าก็ไม่ได้เหมือนนะคะ เออโอเค คือใครที่จะซื้อตัวเนี้ย May ขอให้รับได้ในส่วนของหน้าที่ไม่ได้เหมือนนะคะ แต่ว่าอย่างอื่นคือไร้ที่ติเลยนะสำหรับ May คือแบบโดนอะโดยเฉพาะปีกนี่คือแบบอลังการมากนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวใส่กับปีกให้ดู May ใส่ถูกหรือเปล่าเนี่ย หัวอยู่ทรงนี้ใช่ใช่ไหม อืม ก็ ที่ปีกตรงนี้นะคะ อืม ก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียบร้อยออกมาเป็นทรงนี้นะคะ กับหัวอีกอันหนึ่งนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว May ถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันค่ะ
Quiet star, quiet star, quiet star, quiet star.
Star. Star. Star. Star.